คำถามอมตะ โซ่กับสายพานอะไรดีกว่ากัน ทำไมคันนี้ใช้โซ่ คันนั้นใช้สายพาน MotoRival จะพาไปดูกัน ในวงการรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ซึ่งเป็นหัวใจของตัวรถที่สร้างพละกำลัง เป็นสิ่งที่บ่งบอกเอกลักษณ์และตัวตนของรถคันนั้น และน่าจะเป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจกันมากที่สุด หากเราต้องไล่สเปคของรถสักคัน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือระบบส่งกำลัง ซึ่งทำหน้าที่ส่งพละกำลังดังกล่าวลงสู่พื้น แต่จะมีคำถามหนึ่งที่เราได้ยินอยู่ตลอด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน นั่นก็คือตกลงแล้วโซ่หรือสายพานอะไรดีกว่ากัน เราจะขอเริ่มต้นกันที่ระบบขับเคลื่อนที่เราน่าจะเห็นกันบ่อยที่สุด และแพร่หลายในรถมอเตอร์ไซค์หลายประเภทมากที่สุด นั่นก็คือระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่ ซึ่งจะทำงานคู่กับเฟืองหรือสเตอร์ขับเคลื่อน ข้อดีของระบบที่ว่านี้คือมีต้นทุนที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับระบบส่งกำลังแบบอื่น มีน้ำหนักเบา ยืดหยุ่น บิดตัวได้มาก รับแรงกระชากได้ดี ใช้ได้ตั้งแต่รถบ้าน รถสปอร์ต ยันรถเอนดูโร แถมยังเป็นระบบส่งกำลังที่กินพละกำลังของเครื่องยนต์น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับสายพานหรือเพลาขับ ซึ่งเราจะไม่ได้พูดถึงในครั้งนี้ หมายความว่าพละกำลังที่เราสร้างได้จากเครื่องยนต์จะถูกส่งลงสู่พื้นและขับเคลื่อนตัวรถโดยสูญเสียน้อยมาก แปลว่ามันเป็นระบบขับเคลื่อนที่เหมาะจะใช้งานกับรถมอเตอร์ไซค์สมรรถนะสูงมากที่สุด ส่วนข้อเสียของโซ่คือมันเป็นระบบขับเคลื่อนที่มีเสียงดังมากกว่าระบบอื่น แต่ก็ไม่ได้ดังจนน่ารำคาญอะไร นอกจากนี้มันยังเป็นระบบที่ต้องได้รับการดูแลรักษาตลอดอายุการใช้งานด้วยการลงน้ำมันหล่อลื่น แต่ถึงอย่างนั้นอายุการใช้งานของมันก็ยังสั้นกว่าระบบอื่นอยู่ดี และอาจจะต้องเปลี่ยนทุกระยะประมาณ 10,000 กิโล ซึ่งจากธรรมชาติของมันที่เป็นชิ้นส่วนโลหะที่เสียดสีและขบกับเฟืองในสภาพแวดล้อมแบบเปิดโล่งไร้การป้องกัน การสึกหรอจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งตัวโซ่และสเตอร์ไปพร้อมๆกัน ถัดมาคือระบบขับเคลื่อนด้วยสายพาน ซึ่งสร้างจากวัสดุยางแต่เสริมความแข็งแกร่งด้วยใยโลหะหรือเคฟลาที่ทำการขับเคลื่อนพูเล่ เราจะเห็นมันถูกใช้งานอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์คลาสเล็ก และจะข้ามรถแนวอื่นไปอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์แนว cruiser รุ่นใหญ่ไปเลย มีข้อดีคือเป็นระบบส่งกำลังที่เงียบและนุ่มนวลที่สุด เป็นผลมาจากธรรมชาติของวัสดุที่ใช้ แถมยังแทบไม่ต้องบำรุงรักษาระหว่างการใช้งานเลย ถึงอย่างนั้นอายุการใช้งานของมันก็ยาวนานเป็นอย่างยิ่ง ผู้ใช้อาจจะสามารถใช้สายพานชุดเดิมได้นานถึง 100,000 กิโลเมตรในรถบางรุ่น แต่ในรถบ้านอาจจะต้องเปลี่ยนทุกประมาณ 20,000 กิโล แต่ก็ยังถือว่านานอยู่ดีเมื่อเทียบกับโซ่ ข้อเสียของระบบขับเคลื่อนด้วยสายพานก็มีอยู่เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นการสูญเสียพละกำลังขับเคลื่อนไปถึงพื้นที่มากกว่าโซ่ แถมยังรับแรงกระชากแบบกระทันหันได้ไม่ดีเท่า หมายความว่ามันไม่ใช่ระบบที่เหมาะสมกับการใช้งานแบบสปอร์ต หรือการใช้งานแบบเอนดูโรที่สวิงอาร์มต้องสะบัดอย่างรุนแรง นอกจากนี้ถึงแม้ว่าวัสดุของสายพานจะทำจากยาง แต่มันก็มีรัศมีการบิดงอที่จำกัดมากกว่าโซ่ ทำให้อุปกรณ์ที่ทำงานร่วมกันอย่างพูเล่ขับเคลื่อนต้องมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่มีขนาดใหญ่ เพื่อให้สายพานมีพื้นผิวสัมผัสมากพอที่จะทำงานได้อย่างที่ควรเป็น ส่งผลให้มีขนาดและการกินพื้นที่การติดตั้งระบบใหญ่ตามไปด้วย การ service ใหญ่หรือการเปลี่ยนชิ้นส่วนก็ยุ่งยากมากกว่า แถมมีค่าใช้จ่ายมากกว่า ถึงจุดนี้พอทุกคนทราบถึงข้อดีและข้อเสียของแต่ละระบบแล้วก็คงจะทราบด้วยว่าเราไม่สามารถสรุปได้แบบชัดเจนว่าระบบไหนดีกว่ากัน เนื่องจากเป้าหมายการใช้งานของรถแต่ละแบบรวมถึงผู้ใช้แต่ละกลุ่มนั้นมีความแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าโซ่จะใช้งานได้หลากหลายสไตล์มากกว่า แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าประเภทของรถที่แพร่หลายที่สุดอย่างสกูตเตอร์ กลับเลือกที่จะใช้สายพานในการขับเคลื่อนเป็นผลมาจากความต้องการที่ต่างกันนั่นเอง ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ลืมว่ามีสกูตเตอร์บางรุ่นที่ยังเลือกใช้โซ่อยู่ด้วยเหมือนกัน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย